สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้มาเข้ากับบรรยากาศลมหนาวครับพี่น้อง เบิ่ง ฮวงข้าวทั้งหลัง
กำลังก้ม <chuckles>
กำลังก้มครับต้องลมหนาว ลมหนาวมามื้อวานมื้อก่อนนะครับเอาบรรยากาศลมหนาวมาฝากพี่ต่อน้องมามื้อนี้ย่างกุ้งใหญ่ครับพี่น้องกุ้งลายเสือ
ย่างกุ้ง
เบิ่งย่างกุ้งพาไปไกลครับมื้อนี้เบิ่งตัวใหญ่ๆกุ้งลายเสือแดงนะครับประมาณ10กว่าตัวจับขึ้นมาให้พี่น้องมึงดูพู้นน่ะมีตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
<chuckles> สิจับปลาหมึก <chuckles>
จับปลาหมึก <laughs> มีย่างปลาหมึกมานำนะครับเบิ่งพู้น ซ้ำสิซ้ำได้ล่ะเกือบซ้ำแขนเอา มาฝากพี่ต่อน้องนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่า นะครับบังๆพี่น้ำจิ้มอยู่ทางพี่ โอ้พี่ <laughs> สองถ้วยคนละถ้วยนะครับกับผักหลายอย่างครับผักสลัดเนี่ยบักแตงเนี่ยไอ้ถั่วลันเตาเนี่ยผักกาดขาวแล้วก็โหระพากับบักถั่ว
จิ้มคนละถ้วย สำหรับปีผัก
สมปีผักมาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องจวดๆมา แซ่บๆนำกันครับ ย่าง โอ้ยพุ่นน่ะ เอาเบิ่ง โอ้มีเสียงเพลงทางไหนน้อว่อนๆมานำเต้นใส่ซะบุแหละ เว้ยลมมาตวง
เราย่างแล้วมันอยากอันนั้นเนาะ อยากแข็งมันติดหนัง
หินเฮ็ดแข้วบ่าวท้าวพี่น้องเอ้ย
เห็นเห็ดแขว <chuckles>
เฮ็ดเส้น
ก็เลยยำแรงหลาย
น้ำแห้งหลาย เจ็บแข้วเลย แกะใส่ก่อน
อืม
เบิ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนครับบรรยากาศลมหนาวครับมื้อนี้ เบิ่ง แกะออกมาแล้วโอ้คือแดงงามแท้ พู้นน่ะ
ลุยเข้ามา
เอาใส่ตัวละคำมึง
โอ้ <chuckles>
ใส่ตัวละคำ แซ่บบ่จ๊ะ
ตัวละคำ <chuckles>
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลา น้ำจิ้มก็สุดยอดฮะ กินหึ่งเลย
จัดจานขนาด ก็สิได้จ้ำซุยๆไป
สุดยอดเลย
<chuckles>
เนื้อแน่นครับ
อืม
เป็นกุ้งลายเสือพี่น้อง กุ้งลายเสือแดงไง สดเบิ่งก่อน ลมดีขนาด
อืม อยู่ทงมันโตนเด้ลมโตน
ลมต้นทงพี่น้องเอ้ย สาวสีเบิ้นเบิดพดตัวบ่าวท้าว ขึ้นตัวสองพี่น้อง
ของข่อยอิหยังเกาะ ลงสีน้อยลงสี
สีหน่อย ลองมึงปลาหมึกก่อนพี่น้อง ใส่เป็นโตเลย
อืมหัวหมึกอันนี้
อิหยังอ่ะ
หึ
ไผเอาพลาสติกมาใส่
บ่แม่น
หัว
ใส่หมึก
แซ่บดีตัวละเอ้า เสียงเพลงเศร้าล่ะ
อืม
อย่าถามหาว่าติ
อย่าถามหา
<laughs> ถามหาให้หยัง
อืม หึ น้ำจิ้มดาดลิ้นขนาดเลย
นี่มันฮ้อนบ่
<laughs> มันจวด
จวดตัวทางเดียว
อืม
จะใส่หลายเด้อ
หึ อิหยัง
ใส่หลายมันจวด
อืม
เอา ไว้นี่ก่อน
ข้อยบ่ใส่เป็นตัวเลยข้อย ตัดเป็นตอนเอา
จังแล้ว กัดโดนนะ
อืม
ปานว่าเจ็บแขวพี่น้องเอ้ย
เจ็บแขวมันยำจวดๆอยู่เนาะ
กุ้งกระโพดตัวใหญ่เดียว
เอามาปล่อยอยู่ห้วยเด้เนาะ
มันกุ้งทะเลบ่กุ้งเลี้ยงเพิ่นบุน่ะ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พุ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเลย โอ้ พุ่นน่ะ ติดดีนะ ยากจังหน่อยพี่น้อง นี่
เอาอย่างให้มันเปลือกมันแหมก่อน
ได้แล้วได้แล้ว เปลือกมันแหมครับพี่น้อง อีหยังคือแหม พี่น้องบ่เข้าใจ
แป้ง
เพราะว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นบ่ฮู้ แหมคือหยัง
มันแห้งมันแห้งมันติดเนื้อติดหนัง ติดกับเนื้อกุ้ง
เปื้อน ว่าทุลักทุเลในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิดบ่เนาะ10 กว่าตัว
ประหยัดค่าอยู่สองตัวนี่อยู่ข่อย โอ้ยหมดไปขาออก เนื้อแน่นๆเลย ระวังถืกศอกก็ได้
เป็นกัดๆกันอยู่เลยพี่น้องครับ เป็นสิเหมือนๆเนื้อหอม ต้มกระแห้งดีครับ
บ่ได้ว่าเจ้าของหน้าดำแม่นบ่ มืดๆอยู่ในโฮมพุ่น
เพราะข่อยว่าข่อยหน้าดำได้มื้อนี้เพราะว่า ไปยืนใกล้ไฟเนี่ยอย่าง ฝากเลย จังว่าเพิ่นเปิดเพลงวอนๆมาเบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ย
ว่ากันบ่ได้ดอกเนาะ
เพิ่นหาเสียงกับพี่น้อง คือแห้งเลยครับ ย่างจนแหมพี่น้อง
จ้ะ มันบ่คือลวกคือต้มนะ คันลวกนึ่งอะมันสิบ่อันนั้นนะ
คักบ่ คักบ่น้ำจิ้ม
โอ้ยคัก
หอมเนาะ ย่างมันแหมมันหอม โอ้
สดคักเลยเด้อ
ฮะ สดใส่โลดพี่น้อง โอ้ย อิหยังไข่บ่ ไข่บ่อยู่หัวกุ้งแม่นบ่ มันบ่ มันกุ้งนี่ นะ ยำแต่หินดูหลาย เจ็บแขวแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ย่างแล้วมันสิแหมเขา ข้างในมันสิแห้งบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้โห เอาเบิ่ง ตัวใหญ่ๆ
บ่าวท้าวตัวละสามคำ สองคำ สามคำ
ใส่นี่3 ตัวโลพุ่นเด้ กิน แต่ว่าเปลือกมันบางดีพี่น้อง มันบ่หนักเปลือกคือ
เนื้อมันหลาย
ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งมังกร
กุ้งมังกรหั้นหลายแต่เปลือก โอ้เนื้อแน่นๆเลย
ไข่มัน ไข่มันอยู่ข้างหลัง
เผ็ดเด้อพี่น้อง จั่งว่านานๆได้ออกนำเพิ่นเทื่อ
สดโลด
สู้อันบ่ได้
สด
คันสดโลดหั้นสิบ่ได้ออกนำเลยบาดนี้
สดโลดเดี๋ยวฟังเพลงสุดท้ายเลย
แว่ๆโลดบ่
อ๋อ หวดเจ้าของล่ะ
ดาลิ้นขนาดนี้ น้ำจิ้ม
จวดดีปานหยังพี่น้องเอ้ย
ผักเป็นกระเทาะก็เบิดนะเจ้า
กินผักแก้มหลายๆมันจังบ่ออกฮ้อน บ่ออกฮ้อนท้องพี่น้อง
ข้อยก็กินหลายอยู่ <laughs> ข้อยคือออกหนท้อง
ผักกาดอ่อนใส่กับกล้วยปลาเด้อ นะ ม่วนใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตยำหมักแตง <laughs> มันเผ็ด
ถั่วนี่มันแซ่บเนาะ เขาเอิ้นถั่วหยัง
ถั่วลันเตา
ถั่ว ลันเตา ฮ้องออกเลย
ออกนี่ เป็นจั่งใดหึ
มันบ่แม่นมันว่า อยู่ในท้องมันว่าบ่แม่นต้องจุมันว่า <laughs> ต้องจุเอ้าถือว่าจุกุ้งซะซั่นมื้อนี้
จุจั่งใดมันบ่แม่นกุ้งดิบเนาะ
ฮะ กุ้งสุกก็ได้
จุกุ้งสุกบ่
แม่น เอา นะ มาพี่น้องมา
เครื่องบดข้อยมันเริ่มถอยแล้วเดะ
เปลี่ยนเฟืองใหม่
<laughs> สิได้เปลี่ยนเฟืองใหม่
<coughs>
อ่ะ ปอกให้
ขอบคุณครับว้า
ให้รางวัลคนปอก
โฮมน้ำ <coughs> โฮมน้ำจิ้มมาพี่น้อง ล
ลงผิดหัวข้อ
งพื้นหัวข้อ <coughs> อย่าเก่งกับน้ำจิ้มมันนะ
อย่าเก่งกับน้ำจิ้มนะเห็นบ่
<laughs> กากหลาย
<laughs> ซดโลดซดโลดเพิ่นว่า
พอแล้วขออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
มันตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
มันตัวใหญ่เนื้อมันก็แน่นนำ แกะให้เพิ่นพี่น้อง อยู่คลิปกินนำกันมีแต่เพิ่นแกะให้ <laughs>
เอาเบิ้งขอบคุณครับ ผักกาดนี่ กรอบดีขนาดเลย
ถูกใจท้าวแล้ว
มักหลาย เนื้อแน่นครับ
เปลือกกุ้งเจ้าคือบ่เห็นมันอยู่ของหน้าทางหน้าข้อยคือหลายแท้
อ้าว ข้อยบ่ได้กินเนาะ
<laughs> ว่าไปอีกแล้ว
ข้อยกินแต่ปลาหมึกเอ้ย
บ่ กินเบิดหลายเติบติซะ
น้ำมือ ของเอ้พี่น้อง
ข้อยสิชวนบ่าวท้าวกินเมนูส้มแขว เพิ่นว่าอั่นยำหินหลายเข็ดแขวเพิ่นว่า
ยำเห็นหลายเวลากินบักส้ม มันความส้มมันลงไปนำซอกแข้วพี่น้อง โอ้กินผักกาดซื่อๆก็แซ่บมันนี่ คือแซ่บแท้ผักกาด
ลูกสาวเลางามเด้อคนขายผักกาด
มา <laughs> สิไปซื้อดูๆ สิไปซื้อเองซ้ำนะ
สิไปขายซอยซ้ำ
ตั้งแต่ขายฮอดปลูกพุ่น <laughs> เจ้าอิ่มแล้วนี่
ไปโลดไปโลด
1 2 3 4โอ้เหลือ4ตัว
มีแต่สาวสีกินว่าซั่นบ่าวท้าวบ่ได้กิน
<laughs> ถั่วมันยำนะ
กินได้บ่หลายพี่น้องเอาบักถั่วบ่ มัน
ถั่วกับโหระพา
โหระพาบ่
เอามา
น้ำจิ้มมันจวดหลายกินลงไปแล้วอ่อนท้อง เลยสู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย กินได้ส่ำแรงเจ้าของนี่ล่ะ
เจ้าเบิ่งเนื้อมันติ
มันแน่นอยู่ว่ะ ว่า3ตัวโล
กินบาง จักมื้อ 4-5 มื้อมั้งครับ มากินแบบย่างมื้อนี้ บรรยากาศมันน่ะ ลมเย็นๆสิหนาวๆก็เลยว่าเอ้ยลองเบิ่งก่อน
บรรยากาศก็ดีเนาะ ยามแลงก็จี่ข้าวจี่บัดนี้
แม่น
<laughs>
จี่ข้าวจี่พี่น้อง
ดังเตาไฟเตาถ่านเนาะเตาถ่านจี่ข้าวจี่กิน จักหน่อยก็ขั่วในมะขามแล้วบาดนี้
เจ้าเผ็ดบ่
เผ็ด คันบ่เผ็ดข้อยสิสู้ต่ออยู่ข้อยเผ็ด
ข้อยคือจั่งบ่เผ็ดปานใด
เอาบ่ เอาโลดเจ้า คันสู้ได้
บ่
ผักหลาย
กินผัก
ข้อยก็กินผักลงคือกันกินลงบาดใดข้อยก็ผักตามก้นนำ โอ๊ย <laughs> เสียวท้องวาบๆพี่น้องเอ้ย น้ำข่อยยังอยู่ได้น้ำจิ้ม เอาบ่
ตัวนี้เอาไว้ให้ลูกชาย
เอาให้ลูกชายกับลูกสาว
สอง สาม เบิดไปหกตัว
ของข้อยเบิดสอง ว่าสิใส่ตัวที่สามบ่ไหวพี่น้อง สู้น้ำจิ้มบ่ไหว ใส่จวดโพด บ่าวท้าวเป็นผู้กำลง <laughs> เป็นผู้กำบักพริกลง
ปั่นเอา
ปั่นเอา
ปั่นยัง กินอยู่บ่วะ
กินโลดนะ
เอาไว้ให้ลูกครับ
จับระวัง จับระวัง เป็นสองจิต
เอาไว้ให้ลูก <laughs> โอ้ สามสี่ตัว อิ่มเป่งครับพี่น้อง มันตัวใหญ่หลาย บ่เบิด ถ้าไปกินเบิดนี่ โห มื้อนี้ประมาณจักโล 3 โลนี่ กับปลาหมึกอีก อุ้ย มันสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ คือบรรยากาศลมหนาว ลมหนาวกำลังมานะครับ เห็นบ่ครับ ทางหลังนี่ต้นข้าวกำลังติงอยู่ พี่น้องเพิ่นสิว่า CG เนาะ บ่มี CG ครับพี่น้อง มีแต่ซีจริงนะครับ อีหลี ถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ บรรยากาศจริงๆ นะครับ บางมื้อถ่ายไปเพิ่นว่า ห่วย ฉากหลังคือบ่ติง เพิ่นว่า เอ้า มันบ่มีลมสิ มันติงจั่งใดพี่น้อง <laughs> เอ้า ก็บ่ว่ากันนะครับ เอาบรรยากาศฮวงข้าวเขียวๆ เสียงลมนะครับ เสียงลมพัดต้นไม้นะครับ เสียงลมพัดฮวงข้าวนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ แล้วก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ย่างกุ้งใหญ่นะครับ ย่างกุ้งลายเสือแดงใหญ่ มื้อนี้เอาแบบย่างนะครับ ให้มันเข้ากับบรรยากาศจักหน่อย คือ
ลมหนาว
ลมหนาวนะครับ ย่างฮ้อนๆ มากินนะครับ ใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ดเลย แบบ
เด็ดเด็ดสะระตี่
จวด <laughs> จวด เด็ดคัก แซ่บๆ นะครับ เอาแบบนี้แล้วมันจั่งจวดเพิ่นว่านะครับ เอาฝากพี่ตอนน้องนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนเนาะครับเนาะ ที่กำลังไปเฮ็ดการเฮ็ดงานช่วงนี้ก็คือเรื่องของโรคภัยเพิ่นก็ลดลงแน่แล้วนะครับ หลังออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นว่า บางท่านเพิ่นก็เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ให้มันหมานเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวท้าวนี่ทางหลังนี่ก็ข้าวมะลิเด้อพี่น้อง ข้าวเพิ่น บ่แม่นข้าวบ่าวท้าว เพราะว่าหยัง
ข้าวเบื่อ
ข้าวตายเบื่อเพิ่นว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า พาว่าข้าวตายเบื่อ เกี่ยวแล้วก็บ่ได้กิน มีแต่แก่ไปลงสีนะครับ เอาไปขายนะครับ ราคาข้าวก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เอา ก็ถ้าฟังเบิ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆ ท่านนะครับ ที่แจ้งมาว่าในติ๊กต็อกคือเห็นบ่าวท้าวอยู่ ไสว่าบ่ได้เล่น จริงๆ เนี่ยบ่าวท้าวบ่ได้เล่นครับพี่น้อง เขาก๊อปไปนะครับ เขาก๊อปไปลงนะครับ ฝากพี่น้องที่ไปติดตามในติ๊กต็อกนะครับ มันบ่แม่นของบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเลยนะครับ บ่แม่นเลย เพราะว่าบ่ได้เล่นนะครับ กับพี่น้องเพิ่นก็ทักมา เพิ่นก็แจ้งมา
เล่นแค่สองช่องทาง
เล่นแค่สองช่องทางก็คือช่องยูทูบ Hagna Channel นะครับ แล้วก็
เฟซบุ๊กแฟนเพจ
เฟซบุ๊กแฟนเพจ บ่าวท้าวเป็นภาษาไทย แล้วก็คำว่า Hagna Channel เป็นภาษาอังกฤษ ผู้ติดตามล้านกว่านะครับ มีช่องปลอมอีกเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามประมาณ 500 กว่าๆ 600 หรือว่าประมาณ 1,000 นิดๆ เอารูปบ่าวท้าว เอาหัวโลโก้บ่าวท้าวไปใส่ ชื่อคือกันนะครับ อันนั้นบ่แม่นนะครับ เขาก๊อปไปนะครับ ของบ่าวท้าวผู้ติดตามใน Facebook แฟนเพจนะครับ ก็คือล้านกว่านะครับ ในช่อง YouTube ก็ 2 ล้านกว่านะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่า มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ